าธุเลย อนุโมทนาเลย พ่อจ๋า
ให้กำลังใจหน่อย
ให้กำลังใจฝีพาย ที่ มีความมุ่งมั่นนะครับพี่น้องครับ
อีกหน่อยนึงลูกอีกหน่อยนึงเอาให้สำเร็จลูก คันใหญ่เลยเอา อีกหน่อยนึงลูกอีกหน่อย
นี่คือเรือสุพรรณหงส์นะครับ
สาธุค่ะสาธุ สาธุค่ะ สาธุทุกคนค่ะสาธุ สาธุสาธุ สาธุค่ะ โอ้ยสวยสวย นี่แหละคันนี้แหละ สาธุ
บุษบกนี่
อ่ะ
ไปบุษบกแล้ว
สวยมาก สาธุสาธุเดี๋ยวโอนไปให้นะ โอ้สาธุสาธุ นี่แหละคันแรก มาแล้วนี่แน่ของรัชกาลที่สิบสิบ อันนี้ของรัชกาลที่สิบ ไอ้แม่ชนหนูอ่ะ อันเนี้ยกฐินอันเนี้ยรัชกาลที่สิบ
โอ้ยโอ้ย
ลูกอยู่เฉยๆลูกหันหน้าไปดูตรงนู้นสิลูก ยุกยิกอะไรอะลูก
น้ำมันหยดใส่
ลูกตื่นเต้นลูกตื่นเต้นครับ
เออ ของดีๆต้องดูให้เต็มตาเลย โอ้ยสาธุนี่ของรัชกาลที่สิบ
ดูแค่นี้ก็บุญตา
เออ โอ้ยสาธุนี่คันที่สอง นี่ พญานาคไงรัชกาลที่สิบ
นาคราช
อืมโอ้ยดีนะที่โผล่มาช้าหน่อยดีแล้ว โอ้ยสวย อืม สวยงามมาก
ผู้บรรยายไม่รู้บรรยายที่ไหน
แต่เรือดำน้ำมาเยอะมาขวางว่ะ โอ้ยเรือดำน้ำ ไม่ต้องการเรือดำน้ำเลย สาธุเลยนะ งามมากเลยแม่เอ้ย เนี่ยเป็นบุตาการเนี่ยสองอันเนี่ยสำคัญมาก
เป็นเรืออนันตนาคราชนะครับ เป็นเรือ
เอาละเต็มตัวแล้ว
ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ
ได้เห็นตรงนี้ก็พอละดีใจแล้ว
ท้ายเรือ
เออแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ตีวงกว้างนะ
ใช่อุ้ยกว้างๆสิแม่เรือใหญ่ เรือมึงโอ้โห กว่าจะตีได้ ลูกดูไว้ไว้เลยนะลูกนะดูไว้เลยลูก บุญตาของเราแล้ว เสียงอะไรอ่ะ ตกใจไอเราก็รู้ตรงนี้ <laughs> เออตกใจ โอ้สาธุ โอ้ช่างปลื้มว่ะ
นอกจากได้ได้น้ำมนต์แล้วยังได้เห็นประทับได้เห็นใกล้ชิดอีก
เนี่ยได้ใกล้ชิดเลย นึกได้ว่าเอ้ยเอาแม่กูมาดูเรือก่อน <laughs> ลืมเดี๋ยวไปทำไมลูกไม่พามา
ไม่แต่ข้างใน ไม่นั่งข้างในเขาก็บอกว่า ปกติแล้วจะมีเรือพระเทียบ
เอาละถอยหลังละอันนี้ถอยหลังละ เนี่ยถอยหลังมั้ง นี่ไงถอยเอียงข้างละนี่ไง ถอยละ ถอยละถอยละ เอาก้นเข้าอันนี้เอาก้นเข้า นี่ไงเอาก้นเข้าละ อ่าถอยแล้ว หนูสูงกว่านี้สักหน่อยไม่ได้แล้วเห็นแต่หัวคน เออนั่นเห็นแต่นั่นน่ะสูงหน่อย
ไม่เห็นเรือ
ไม่เห็นเรือเลยเนี่ยเห็นแต่หัว
เดี๋ยวรอเข้ามาใกล้ๆ
จับสูงขึ้นไปอีกหน่อยเนี่ยลูกจับตรงเนี้ย เนี่ย
ครับ
ไม่เห็นเห็นแต่หัวคน ขึ้นไปเลยสูงสูงไปเลย
จะมองเห็นวัดพระแก้วด้วย
ตอนเวลาเรือถอยหลังนี่แหละ ค่ะ เนี่ยดูการถอยหลังก็รู้แล้ว หรือจะตีโค้งให้กว้างมั้ง อ๋อเอาหน้าเข้าตีโค้งให้กว้าง อ่ะ น่าตีโค้งให้กว้างนะ มาใกล้หน่อยหนูจะถ่ายหน่อย <laughs> มาใกล้ๆมาเลยลูกตั้งใจ ตั้งใจตั้งใจ บังอ่ะเจ้าหน้าที่ค่ะ เอ
<laughs>
อสาธุค่ะ
เนื้อที่บาง
สาธุ
โอ้ยงดงามมากพี่น้องครับ
โอ้ยงดงามแท้
ขนลุกเลยพี่น้องเวลาได้เห็น
ๆไม้เต็มคันเลย สาธุ สาธุ
ลูกเรือหน่อย
สาธุ สาธุสาธุ สาธุ อะไรของมันวะ อี ได้ค่ะหมดพอดีจะถ่ายอันนี้ก็หมดพอดีเลย อะไรวะไม่ได้ใช้เลย
เราเปิดค้างเอาไว้ไง
เป็นภาพบรรยากาศแบบใกล้ชิดเลยพี่น้องเอ้ยนะโอ้สาธุสาธุ
สาธุสาธุ เออสาธุค่ะสาธุ สาธุสาธุ สาธุนะคะ สาธุสาธุ สาธุสาธุ เอ๊ะทำไมมันหมดอยู่ดีๆมันไม่มีกว่าไม่มีวะแม่ หนูไม่ทำอะไรเลยนะ
สวยงามมากครับพี่น้องครับโอ้โหสวยงามแบบวัฒนธรรม
โอ้ หนูยังไม่ใช้อะไรเลยเนี่ย
แบบไทยๆ
มาแล้ว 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 สาธุค่ะท่าน ท่านขา ท่านขาสาธุ ใจอยากให้แม่มานั่งนะ แม่รัชกาลที่เก้า
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอาบังกล้องค่ะ เขาถ่ายวิดีโออยู่
มีที่แตกต่างคือมีครุฑสองมีครุฑสอง ตรงหน้าเรือหน้าหน้าเรือ
ไม่น่าขยายใหญ่เลยวะลูก
ซูมตรงหน้าเรือมีครุฑสองมีมีมี
ไม่น่าขยายใหญ่
พญาครุฑกับเทวดา
โอ้
เห็นไหมพญาครุฑกับเทวดาเห็นไหมเออเนี่ย
สวยงาม
โอ้ยสาธุสาธุ
หน้าครุฑ
มีพญาครุฑ
สาธุนี่แหละสำคัญของรัชกาลที่เก้า
ทรงสุบรรณนี่แหละ
โอ้เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ
อ่านี่แหละของพ่อพ่อต้องนั่งคันนี้
พญา มีพญาครุฑกับพญา
ขอโทษขออภัยนะที่บาโบเองเว้าภาษาหรือว่าใส่สำเนียงนะฮะ
สาธุสาธุ สาธุสาธุพ่อขา หนูเห็นชัดเจนแล้วพ่อ นี่ไงมีสองที่นั่งด้วยนะให้แม่ด้วยไง นี่ไง โอ้ยระวัง พ่อขา แม่แม่ เรือของแม่มา รัชกาลที่เก้าเรือของแม่
เสียงปรบมือนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุแม่สาธุเรือของพ่อ
สาธุแล้วไงก็ยกมือไหว้แล้วไหว้อีก
ไม่ได้ต้องสาธุ
สาธุแล้ว
สาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุ ไม่เสียงมาเข้านี่สาธุยังได้ดีกว่า
สาธุสาธุนี่
สาธุ
สาธุเนี่ยพูดพูดให้ดังๆที่หนึ่งพูด
สาธุ
<laughs> สาธุ
สาธุค่ะสาธุค่ะดีใจค่ะสาธุสาธุ สาธุค่ะพ่อสาธุค่ะพ่อแม่ สาธุ
โอ้
สาธุสาธุพ่อกับแม่ สาธุ สาธุสาธุ ดีใจจังเลย สาธุสาธุพ่อกับแม่ ดีใจจังเลย พ่อกับแม่ไม่เห็นหน้าเนี่ยดีใจดีใจ
น้ำตาจะไหลเลย
เออ เออมาดีใจ ดีใจมากๆเลย ไม่ได้เห็นใกล้ชิดอย่างนี้ก็ดีใจและปลื้มแล้วลูกเอ้ย
เหมือนได้เห็นพระองค์ท่าน
ค่ะ ค่ะเหมือนอยู่ในใจเราตลอดเวลาเลย โอ้ ดีใจปลื้มใจ ดีใจ โอ้โห ได้เห็นของอย่างนี้ เหมือนฟ้ามาโปรดปรานเลยนะ อันนี้นั่นละ สาธุสาธุ พระองค์ขาว สาธุดีใจ ได้เห็นเรือพ่อใกล้ชิดดีใจดีใจ เออขนลุกเลยอ่ะ เหมือนท่านมาใกล้เราเลย แทนลูกๆทุกคนนะพ่อ ลูกๆหลานๆ แล้วแม่ นะ ไปสักคนเราละโอ้ย
เหลืออีกกี่ลำ
น่าจะไม่แน่ใจน่าจะสามอีกสามสี่ลำ
เนี่ยถ้าเราไม่รีบเขาก็ไม่ไล่เรานะเราอยู่กับที่
เจ็ดลำอืม โอ้
อะไรลูก
เดี๋ยวลอยก่อน ลอยก่อน
เราอีกหน่อยลูกเนี่ยรัชกาลที่สิบนะ เนี่ย ประทับ ประทับที่นั่ง ลูกเออแฉวเลยลูกชายโอ้โหสวยมากเลย เนี่ย ฮะ
ถ้าไม่ได้ไม่ได้วันนี้วันที่เจ็ดชดเชยได้ไหม
ไม่ไม่เอาดีกว่ามั้ง
ดูในทีวีดีกว่าวันนี้เรา
สงสารเขาเหนื่อยสง
ไม่หมายถึงว่าบัตรเราอะ <laughs> มาชดเชยวันที่ยี่สิบเจ็ดได้ไหม
ไม่เป็นไรหรอก
ขนลุกเลยดูเรือลำอื่นไม่เท่าไหร่พอลำนี้มา
ไหนมาใกล้เลยพ่อมาใกล้แล้วนั่นน่ะ แทบปลื้มเลยโอ้เยี่ยมยอดเลยลูกเก็บทั้งคันเลย
โอ้โหสวยงามครับพี่น้องครับสวยงามครับ
คันอื่นตีโค้งไม่ได้คันเนี้ย
เป็นบุญวาสนานะของบ่าวโบนาจีได้มาเห็นนะฮะและก็สัมผัสแบบใกล้ชิดเลยเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณเมืองไทยนะฮะขอบคุณนะฮะที่
เล็ก
อ่า ได้โอกาสนะฮะ บ่าวโบนะฮะหนุ่มลาวนะฮะได้มาเห็นและสัมผัสและเก็บภาพบรรยากาศความทรงจำเหล่านี้น่าเก็บไว้ ให้ เป็นความทรงจำอย่างสุดซึ้งเลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิต
ถ้าเราพูดดีทำดี มาแล้ว มาแล้ว อืม ก็ปลื้มแล้วนี่ไงแม่ของรัชกาลที่สิบ นี่พระที่นั่งนี่มาแล้ว โอ้ยทำไมทำไมมันชนมาทางเนี้ย
ดูเหมือนน้ำจะแรง
ทำไมมันชนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ลูกถ่ายเลยนะพระที่นั่งนะลูกเอ้ย
อย่าลืมนะคะใครใครอยู่หลังเชือกหลบไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีฉุกเฉินขึ้นมาเจ้าหน้าที่ต้องใช้พื้นที่นะคะ
สาธุ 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 นี่ไงรัชกาลที่สิบนะ สาธุ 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 แข็งแรงทุกคนนะคะแข็งแรงทุกคนนะคะ สาธุ แสงงามงาม นี่งานมาละนี่คันนี้แหละ นี่แหละทีนี้ แต่คันนู้นยังไม่ได้เข้าเลย
อ่ายี่สิบสี่นะคะ แต่เดิม ยี่สิบสี่ จะเป็นวันที่ซ้อมเฉพาะเรือพระที่นั่งในการซ้อมเข้า คือจะมีความเป็นลูกครึ่งจระเข้แต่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 อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุทุกคนค่ะสาธุ
โอ้หนาวพี่น้องเอ๋ยนะตากฝนมานี่
สาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะสาธุ สาธุค่ะ สาธุทุกคนค่ะสาธุ นี่ไงตาดำ ตา ตาโต อุ้ยเร็ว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  เร็ว ย้ายเรือเป็นไรชนะ ห่วงมากเลยเรือ โอ้ยสาธุ โอ้ยเสียวชัว
ปลอดภัยแน่นอนค่ะกำลังใจดี
โอ้ย สาธุ โอ้ย ยายนะ ยายนะ ยังอยู่อยู่นู่น
จากอีกฟากฝั่งนะครับที่บ่าวโบ้เคยไปนะครับตรงท้องสนามหลวงมื้อนี้ได้มาเห็นแบบใกล้ชิดเลยครับพี่น้องครับ หัวหน้าฝนตกน้ำแรงไหม ขึ้นแรงเลยไหม เดี๋ยวบ่าวโบ้จะเข้าไปไกลๆอีกฝากฝั่งด้านหน้าพี่น้องเอ้ยครับจะเห็นนะฮะเรือนะฮะโอ้ สวยงามครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศสดๆเลยครับท่านผู้ชมครับนะฮะบ่าวโบ้เองก็ถือว่า ได้มีโอกาสนะฮะก็ถือว่าอยากจะเก็บภาพบรรยากาศที่ประทับใจนะครับแบบใกล้ชิดนะฮะ บ่ได้หาโอกาสแบบนี้ได้ง่ายๆนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นโอกาสที่ ถือว่าโชคดีนะครับ ของชีวิตนะครับบ่าวโบ้เลยก็ว่าได้
มารับเก้าอี้นะคะ รบกวนอยู่ฝั่งนู้นให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอทางรถนิดนึงนะคะ ขอทางรถนิดนึงนะคะ ขอทางรถนิดนึงนะคะ
โอ้สวยงาม
สวยงาม
สวยงามหลาย
สวยงามหลาย
อ่าโธ่เคยเห็นแต่
สวยงามหลาย
เรือ เรือที่เพิ่นใส่แข่งเรือเนาะ
อืม
แต่วันนี้เราเห็นเรือในในใน ในราชพิธีเนี่ยของ ของหนึ่งเดียวในโลกพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห
เหรอ พี่หนูวางไข่ หนูวางไข่
มาฝั่งนี้ท่านผู้ชมครับมาฝั่งนี้นะครับโอ้โห เห็นเหมือนรูปครุฑนะฮะแล้วมีเทวดา แล้วจะมีปืนนะครับพี่น้องครับ
หน้ากระดานหันหน้าหาเรือเนี่ย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นทหาร ที่เป็นสีพายนะครับ
เอฟเอฟไปตั้งแถวหน้ากระดานหันหน้ามาหาเรือเนี่ยในน้ำเนี่ย เขาสั่งจัดแถว อ่ะคนคุมแถวสั่งจัดแถวยังเล่นกันเหรอ เอาวินัยไปไหนหมด เอฟสั่งจัดแถวไหมความสูงให้มันได้ดาบไป ดาบไปฝั่งไหน แถวแต่แต่ละแถวดาบให้ไปเหมือนกัน ได้กลัวเลยเรื่องน้ำเลยนะ
สวยงามครับพี่น้องครับสวยงามอีหลีนะครับบ่าวโบ้เองจักสิบรรยายแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเห็นความสวยงามและก็เห็นความ อ่าที่บอกไว้เลยว่าเหมือนเป็น วัฒนธรรมของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเดียวในโลกนะครับ โอ้โฮ เก็บภาพบรรยากาศแบบใกล้ชิดเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ฝนตกนะฮะบ่ได้เห็นขบวนเรือนะฮะเพราะว่า ฟ้าปิดเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบเองก็ถือว่าได้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศตอนที่เรือเข้ามาอยู่ที่อ่าที่อู่นะฮะ
โอเคตรงไว้ก่อน
พี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ่งแล้วก็ถือว่าโอ้โหแบบ แบบบ่อิ่มอกอิ่มใจเลยเนาะพี่น้องเนาะอยากเบิ่งแบบนี้ตลอดไปเลยนะฮะบ่อยากไปไสเลยนะฮะ ท่านผู้ชมเห็นลวดลายนะฮะลวดลายของเรือนะครับ บอกได้เลยว่ายากนะฮะยากที่จะ ลอกเลียนแบบได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแบบไทยๆต้องเป็นฝีมือของคนไทยเนี่ยแบบ original นะฮะต้นฉบับต้องเป็นไทยแลนด์นะครับ พระราชพระราชพิธีที่บอกได้เลยว่าเป็นพระราชพิธีที่เก่าแก่ของคนไทยนี่รักษาไว้ชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยฮะ ชื่นชมนะครับพี่น้องชื่นชม
เอาเอาทางที่มันไม่ดำ
โอ้